แต่ไม่ต้องคืนนะ
อืม อ่ะ
แม่ยืมตังค์เข้าไปแต่ไม่ต้องคืนนะ
แล้วไงอีกคิดดอกปะล่ะถ้าคิดดอกก็ไม่เอา
ไม่คิด
อ่ะจะให้ยืมเท่าไหร่
ให้ยืม500
อ่ะโอเคหยิบมาอ่ะเร็ว
ยืม1,000
ฮะ ไม่เอาเอา500พอ
ไม่
ทำไม
500แม่ยืม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะเอาเร็วๆเข้าฝนจะตกยังไงสรุปยังไง
แล้วให้ยืม500
อ้าวเร็วๆเข้าจะไปไหม
เอ้ยให้ยืม1,000
เอาแค่500พอ
โอเค
ไม่มีดอกนะ
เออ
ไม่คิดดอกนะ
ถ้าเกิดไม่มีแบงค์500
มีไหมมีสิแม่เคยใช้หนี้โซ่ไป500
เออไม่มี
ไม่มีก็ไม่เอาแล้วก็ไม่ไปกินด้วย
ถ้าไม่มีแบงค์พันโอเค
สรุปมันมีไหมในนั้นอะ
เอาดูก่อน
อ่ะเร็วๆเร็วอัดคลิปเป็นหลักฐานอยู่เร็วๆยกมา เอาวางไว้ที่พื้น
ไม่มันต้องเป็นอย่างนี้
ก็เอานั่งพื้นสิลูก เอายังไง
แป๊บนึงหาก่อน
ใบมันอยู่ข้างล่าง แบงค์อะ
ก็ลองค้นหาแบงค์
ข้างล่างก้น เห็นไหมนะแม่ยังมองเห็นเลยน่ะ เก็บดีๆไหนมีไหม ดูนะคะทุกคนเป็นพยานนะคะ ตอนนี้แม่ไม่มีเงินสดนะคะกำลังจะไปกินข้าวค่ะเขาอยากจะไปกินข้าวร้านที่อยู่กลางบ้านค่ะกลางหมู่บ้านเรานะคะ มีไหม
ไม่มีอ่ะ
แบงค์ร้อยมีถึงไหม คือเขาจะให้แม่เอาไป1,000นะคะแต่แม่ก็แอบกลัวดอกแม่เลยบอกว่าแม่เอาแค่500แต่คลิปนี้จะเป็นพยานนะคะว่า โซ่จะไม่คิดดอกแม่ถูกไหม
ถูก
ไหนอะโซ่หันมาพูดก่อน
โอ้ครบครบครบ
อะโซ่พูดก่อนว่า
จะไม่คิดดอกแม่
โอเคเป็นพยานนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ